สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงสุนิสาแสงประดับ ชื่อเล่นชื่อน้องจันเจ้า อายุ 7 ปีอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่2/5เลขที่ 25 ค่ะ วันนี้หนูจะมาท่องแม่2ถึงแม่5ค่ะ ไปเริ่มกันเล
No.
ย แม่2ค่ะ 2 1 2 2 2 4 2 3 6 2 4 8 2 5 10 2 6 10 2 2 7 14 2 8 16 2 9 18 2 10เป็น20 2 11เป็น22 2 12เป็น24แม่3ค่ะ 3 1 3 3 2 6 3 3 9 3 4 12 3 5 15 3 6 18 3 7 21 3 8 24 3 9 27 30เป็น30 31เป็น33 32เป็น36แม่4ค่ะ 4 1 4 4 2 8 4 3 12 4 4 16 4 5 20 4 6 24 4 7 28 4 8 32 4 9 36 40เป็น40 41เป็น44 42เป็น48แม่5ค่ะ 5 1 5 5 2 10 5 3 10 5 5 10 20 5 5 25 5 6 30 5 7 35 5 8 40 5 9 45 50เป็น50 51เป็น55 52เป็น60ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย